Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our
เอ้ามึงมี map ปะเนี่ย
ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับ MTA DAYZ Don't Skip นั่นเองนะก็วันนี้เรามา
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน
PROMOTE เซิร์ฟโอ้ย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  PROMOTE โอ้ย
อะไรมึงเนี่ย
คุณกำลังรับชม ผมมีให้เลือกครับว่าคุณจะเลือกลูกปืนกี่นัดครับ มีให้ทั้งหมด77นัด เอากี่นัดดีครับ
เรากำลังขึ้นโอ้ย
เอาหมดเลย
monster นะก็ monster
77นัดนะ ใครตายผมไม่สนนะ
ต้องไอ้เนี่ย
ผมจะยิง
ก็ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป
แล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย
area
แอเรียแล้วคนขับมึงพาไปกูไปไหนเนี่ย
ตกไหม
อ้าว อัปเดต area แล้วเหรอ
ตกเลยตกเลย
เออตั้งนานแล้ว
จะลงไงวะเนี่ย
เราจะพาไปเที่ยวกันนะไม่ไปแอร์เดีย ยิงเหรอยิงเหรอ
มึงจะยิงทำไมเนี่ย
ปิดป้าย
ซ่าเปล่าซ่าเหรอ
จะตก
ยิงขาหักเลยไหมเนี่ย พวกมึงแวะเติมน้ำหน่อยดิน้ำกูแดงนะเนี่ย
น้ำอ๋อน้ำอยู่ล่างเอง
เนี่ยผมอยู่ผม
เลิกกอดดีๆนะกอดดีๆนะ
เออ
กอดดีๆนะ
ดีนะกูไม่ใช่ที่หนึ่งนะ
ผมมี มุมยิง ผมยิง area ได้ที่ ผมยิง area ได้ทุกมุมอ่ะ
กอดดีๆนะกอดดีๆนะ น้ำมาแล้ว
เฮ้ย น้ำ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหน ผมก็สามารถยิงคุณได้ทุกที่
พ้อง
น้ำ โอเคน้ำ
โหกูตกกูเออน้ำว่ะเฮ้ยอิ่ม
ถุย
มาเติมน้ำ
เฮ้ย มาเร็วมา area เร็ว
ขี้เกียจว่ะตอนนี้เราอยู่ไหนไม่รู้แหละ
ก็มึงมีแมปปะเนี่ย
กูว่ากูลืมแล้วอ่ะ
มึงกด F11 ดิ
โอ้
ไม่จริงเหรอพี่ ผมรอนานแล้วนะ
มึงทำฟิลกัน
เอา มึงไปคนเดียวเราก็ไม่ได้สนอะไรนี่หว่า
รู้สึกกระตุกมากเลยตอนนี้
เราจะไปไหนเนี่ย ไปปล้นของเหรอ
หรือว่า
ฉันก็ไม่รู้สินะ
ต้องผมไปปล้นของดีกว่า
กูขึ้นแล้ว มา
ทำอะไร ป้าขับรถตามๆกัน
ขึ้นรถ
กูไม่รู้
ไปปะ
ไปตรงคำว่าเงิน ไปตรงเมืองนาวิกแล้วไปคำว่าเงินน่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ไปเรื่อยๆ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
แล้วกูขับไม่ได้ปะ
มันจะไปเกาะ
แล้วทุกคนก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ย
เจอกัน
ฮีโร่ขับดิ
เงียบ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 
ตรงนั้นนะพี่
เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้ไม่เอาไม่เอา ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไปเลย กด
กด B กด B กด
เอากดไม่ได้
B กด B กด B
มีอะไรวะ
กระโดดขึ้นรถแล้วก็กด B กด B ก็สำหรับเซิร์ฟนี้ก็มีระบบกดซื้อ
เออไหนวะลอง
สวัสดีครับ
ของมาเรามาอันนั้นดีกว่า โอ้ย
ไอ้เหี้ยติดรถ
อ้าว
เราจะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ถึง
ติดรถ
ก็สำหรับเซิร์ฟนี้จะมี
คำว่าเงินแล้วนะคะ
ซื้อของอะไรอย่างเงี้ย
พี่มาร์ท เดี๋ยวผมไปเกาะนะ
item shop
โอเคนะ
เออ
เดี๋ยวไปเกาะแป๊บ
ไอ้เหี้ยติดรถ
ก็มีอะไรเงี้ยก็
จะไปปล้นของให้สำราญใจ
มันไม่ตกจริงเหรอเนี่ย
โอ้ยกระตุกเอื้อปิงขึ้นปิงเด็กไม่
น่าสงสารเสียจริงๆ
ไม่
ไปเถอะ
เฮ้ยยิ
ตาย
งคนขับดีไหมฟก
โอ้โห
มึงขับดีๆ
ไอ้กูติดดีเว้ย
<laughs> กูติดเฉยๆ
จับตาช้างไว้เว้ย
ก้าวแต่ช้าง
เป็นผู้ขับรถที่เก่งที่สุดเอ้ยเอ้ยกด
ก้าวสองหน้ามึงอะ
equip ปืนใหม่กด equip ปืนใหม่จะได้อันนั้นด้วยจะได้ยิงง่าย
ฮะ
equip ปืนอ่ะ equip เรียกว่าอะไรวะ
อะไรกูงงแป๊บ
equip ไปมานี่ weapon
มึงจะไปเว็บปอน <laughs> มึงบอกก่อนเลย
เซิร์ฟนี้ซอมบี้หายไปไหนก็ไม่รู้นะเราก็จะพาไปดู area เฮ้ย
พี่นายเอา พี่นายเอาออก
อย่าไปเลยแอเรียไม่มีคน
ไม่จะไปพาไปดูนะอัปเดต area ใหม่
ลกกว่าเดิม โอ้ย
ให้ผมไปยิงเปล่าให้ผมไปดักยิงเปล่า
ดๆขับดีๆ
เอีอเอาดูด้วยแล้วกัน
ขับดีๆ
โอ้โหกูติดกาวตาช้างเลย
เอาตอนนี้
โอ้โหโอ้โห
ไม่ได้แอบอยู่
เราจะถึง
โอ้โหโอ้โห
แล้ว
ลงมามึงลงมาเหอะเชื่อกู
กูขับรถได้เท่ที่สุดในโลกแล้วเทปซ่ามากเลยฟาช ไม่
ขับเครื่องบินเถอะไอ้เหี้ยเหมาะอยู่แล้ว
เฮ้ยทำไม เอา
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ขัดห้อง
สุดยอดเลยคลาสไม่น่าเชื่อเลยคลาส
ขัดแม่
เราตอนนี้เราถึงคำว่าเงินแล้วนะคะ
พูดดีๆได้ไหมไม่ต้องพูดว่าคัดเถอะสงสาร
เออ พูดพูดคัดพูดคัดเป็นเกย์ป่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เตรียมสัมผัสได้ค่ะ
โอ้ไม่ อันนี้เป็นทอมอันนี้เป็นทอม
อ๋อได้เป็นทอม
ถุย
ทั้งเกย์ทั้งทอมเลยอะ
โอ้โหไม่จริงมั้ง
จริง
ไม่ใช่
ไอ้พวกยังเป็นเกย์ใช่ไหมพวก
เออกูเป็นเกย์สปายเป็นเกย์ตังเป็นเกย์
ไอ
ถุย
โอ้รู้ได้ไงอ่ะ
กูว่ากูไม่ใช่แล้ว
ไปเรื่อยแล้วคิด
เอ้ย killer ไปไหนเนี่ย
ผม
ก็ไป area ไง
area มันขึ้นทางนู้น
อะ
area มันขึ้นทางนู้นก็ได้
มันใช่รูนี้เหรอครับ
รัดรัดรัดกว่าเยอะเลย
เออช่างมันเถอะ
โคตรลั่นเลยกู
เฮ้ยมึงลงรูข้างล่างสิเฮ้ย
ก็กด1 2ซื้อของนะจ๊ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงไปไหนเนี่ย กลับเข้าเมืองเฉย
เข้าเมืองตาหลิวแล้วต้องหลิวตาตาม
ทำไมเราต้องหลิวตาตาม
มันใช่เหรอวะ
ของไม่ของแม่งกูขี้เกียจเข้าใหม่
เฮ้ยไอ้นั่นมันเปิดเซิร์ฟแล้วอะเซิร์ฟ GTA อะ
ไป
ที่ มัน
ที่โดนยิงอะนะ
อืม เซิร์ฟใหม่ละ
จริงเนี่ย
อืมไปดูเปล่า
ไอเด็กแม่งขี้โม้ไอ้เหี้ยแม่งต้องตีน ถามดีๆแม่งเสือกตอบคนต้องตีน
เชื่อไม่มี CZ 80 แม็ก
อะ
มี CZ
เอ้ย โอ้โหมึงอย่าเลยสิ
กาวตาช้างมันหมดแล้วอ่ะ
ที่อะไรกูกดบีไอ้
พี่มัด พี่มัด
ว่าไง
สัตว์มึงดีๆ
มี CZ 80 แม็กอะ
อ้าวเฮียเฮียเฮียรถลอยไปไหนวะเนี่ย เฮียรถไหนโอ้ย
เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้คือปรากฏการณ์อะไรกันละ มีการอะไร
อากาศตาช้าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยทำไมรถมันลอยวะไอ้สัส
มีแม็ก42 อัน
กูล็อก
ทำไมกูลอย
เจ้าของรถเจ้าของรถแล้วเจ้าของรถ
ทำไม เฮ้ยมันลอยขึ้นเรื่อยๆทำไมมันลอยขึ้นเรื่อย
ปักจุดลงดีกว่า
เอ้ยทำไม
ๆเฮีย
กดหนึ่งรัวๆ
โอ้ยไอ้เหี้ยลอยขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
แล้วก็เหนื่อย
โอ้ยโอ้ยลงดีๆ
เก็บรถนะเก็บรถเก็บรถ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยขาตาช้างขาตาช้าง
การตาช้างช่วยคุณได้
แล้วรถมันจะโอ้ยคือเลิกกลับทางเดิมทำไมวะเนี่ย
ไปไปเปลี่ยนรถเถอะเฮียหนาดเอาบิ๊กฟุตมาปะ
โอ้
อืม
ยไอ้เหี้ยหัว
เดี๋ยวขับเอง
กูขึ้นไง
พี่มัดพี่มัดพี่มัด
ฮะ
เดี๋ยวจบคลิปแล้วเดี๋ยวผมขอบอกอะไรหน่อยนะ
เออเออได้ได้ได้
บอกอะไรวะ
คิวเลอร์มึงช่วยไปจอดที่เนินๆหน่อยได้ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอ้ย
อยากรู้ว่าผมจะบอกอะไร
มันไม่ค่อยอยาก
บอกว่า
ไอ้เหี้ย
ก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับ
โอ้ยหน้าสั่น
ขึ้นมา
เดี๋ยวเรา
เออนี่ไง
เฮ้ยใครมีเฮ้ยใครมี painkiller มั่งใครมี
จะได้ เดี๋ยวเรา
painkiller มั่งหน้าสั่นหน้าสั่น
ฮิลเลอร์มีอ่ะ
อะ เอาเอาดิเอา
เกียด
painkiller
ดิ
ลง
เอามาดิหน้าสั่นเพราะมึงไหนเหี้ยขับรถไปเรื่อย
เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่า แม่งมีของเยอะขนาด
กำลังจะโดดขึ้นแม่งขับรถหนีไอ้สัส
อ่ะ โอ้ย
โอ้ยหน้าสั่น
ก็
พี่มัดพี่มัด
อะ
ของเยอะมากอะเต็นท์เราอะ
โอ้
เออ
เอ้ยกดนั่งแล้วก็กด
ก็สำหรับใครที่อยากสร้างกรุ๊ปอะไรเงี้ยเล่นกับเพื่อนแล้วก็
วีดิ จบ
create กด create กรุ๊ปไปเลยจนกว่าจะมีสาระไอ้เหี้ย
อ่ะกูจะนั่งอย่างเงี้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ฟุกฟุกกูมีท่าใหม่กูมีท่าใหม่
อ่ะ
เดี๋ยวผมเอาของไปเก็บเต็นท์นะเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บเต็นท์นะ
ชื่ออะไรก็อันนั้นแล้วก็กด F2 แล้วก็ invite player จะชวน
ติดรถ
ไหนวะ
ใครมึงก็ชวนเข้ามาเฮ้อะ
ก่อนนะก่อน อยู่ไหนวะ
พิเศษมัด
อะไรไหม
เดี๋ยวผมไปเก็บของที่เต็นท์ก่อนนะ
เออกูวูบแป๊บ
มี
เออเออ
CZ 550นะเก็บ 7 กระบอกอะ
ติดยิ่งกว่ากาวตาช้าง
โอเคโอเค
โอ้ใครติดการตาช้างไว้ก้นกูอีกอ่ะ
ไปทางไหน
เฮ้ยอยากรถลอยไหมอยากรถลอยไหม
ที่อะไรอะ
พี่มัดพี่มัด
อะ
พี่มัด
ไม่ต้อง
มี
อ้าย
CZ อะสไนอะ
เออทำไมอ่ะ
ในตัวตอนนี้มี7 กระบอกแม็กมี142แม็ก
กูจะรอดไหม
เย้ทำไมมันเยอะจังวะ
เฮ้ย เฮ้ยคิวเลอร์รีบๆไปเกาะเหอะไอสัตว์มึงแบบ
เดี๋ยวพาบอกผมเจอจุด drop แล้วพี่
กูว่าไม่ใช่เกาะแล้วว่ะไปไหนไม่รู้แล้ว
ไป
พี่มัดพี่มัดผมเจอจุด drop มันหรอก
อืมอืมอืม ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดู area
มัด รถลอยได้มัดรถลอยได้
โอ้เออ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 
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปแอร์ดิไปตึกก่อนเดี๋ยวรอผมไปแคมป์ก่อนดิ
โอ้ยกูติดหนึบ
ไม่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 
ของเก็บ
เออเข้างั้นมา
เฮ้ยสปายไปขับไหม
จะพาไปดูไปวนรอบ area เฉย
มึงไปไหนของมึงเนี่ย
เฮ้ยรถกระโดดรถกระโดดได้
วนรอบ area ครับ
เห็นไหมรถกระโดด
ไม่
เห็นละ เอ้ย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 
เออ killer ลงเหอะ
เอ้ย
ลงโอะลงเหอะ
อี
โอ้
เอ้ย
ลงมาลงมา
พี่มาร์ทไปเจอกันแถวแถวเต็นท์เลย
โอ้ โหย มึงลงได้รุนแรงมาก
เต็นท์ไหนวะ
เต็นท์เราอ่ะ
โอ้ยกูมาจะสุดเมืองแล้วเนี่ยโอ้
ใครขับมาเนี่ย
มาได้ปะล่ะมาได้ปะล่ะอยู่ใกล้แค่นี้เองข้าม
ขึ้นนะ โดดขึ้นเขาสิเฮ้ย
มันใกล้ตรงไหนพี่ดูดิ
ขึ้นเขาสิลูกเออนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
อยู่นาวิกเนี่ย
โอ้ใกล้จะตายมึงขับฮอไอ้สัตว์
ความเร็วพอผมแค่100เอง
มึงบินข้ามอ่ะกูต้องอ้อมอ่ะ
มาเลยมาเลยมาเลย รถลอยได้
เออ
โอ้ย
ก็ เราจะพาไปดู area 3.1 เอ๊ะ
กูงงทาง killer ที่มันมาตะกี้แป๊บ เฮ้ยมันวนมาทางเดิมทำไมวะเนี่ย
ไอ้ที่กูขับมาไม่ไหวอ่ะก็ขับมาที่เดิม
เออ killer แม่งวนไงสัตว์
ซีซั่น 3 จุดอะไรวะ 3.2 มั้งอัปเดต
มึงไม่ต้องวนเหมือนกูก็ได้
คราวที่แล้วก็เป็นซีซั่น2
กูไม่เกี่ยวครับ
ก็สำหรับใครที่อยากเข้ามาก็เข้ามาเลยเข้ามาเล่นกันเข้ามาเล่น
มึงบอก killer ดิ
เฮ้ยซูเปอร์จีใครวะกูรู้ละ
ซุปเปอร์เจทีกูไอ้สัตว์
ก็นะแล้วกูจะข้ามจะอ้อมไปหาพี่กูเหรอเนี่ยโอ้
ใจไก่อะไร แหมมึงดูดิหญ้าบางยิ่งกว่าเส้นผมอ่ะ
ก็ ระบบก็เจ๋งดีสวยดีชอบ
แต่มึงมาทำไมอ่ะเหี้ยเลย
What the fuck say อ่ะมีคนมาทุ่มตาย
เฮ้ยเหมือนกูไปเล่นเซิร์ฟนู้นแล้วกูยิงแล้วมันปักอยู่ที่เดิมป่าวะ
<laughs>
ใครอยากได้CZ เดี๋ยวผมเอาไปวางในเต็นท์นะ มี 7กระบอก
เออ
กูอยากได้ DayZ อ่ะซื้อหน่อยดิ
อืมกูอยากเล่น DayZ อ่ะ
ไอ้เหี้ยมุก
เงียบเลย
มึงไป area เร็วๆดิซัด
มึงก็มึงถ่วงเพราะมึงเลยแม่ง
รถมันช้า
อ้อมซะไกลเลยเฮียเอ้ยว่าอ้อมวนที่เดิม
เพราะใครนะครับเพราะใคร โอ้โห
กูสาโอ้
ไม่ใช่กูแล้วกันเนาะ เฮ้ยรถลอยได้
ผิดรูต้องไปดูนู้น ต้องข้ามสะพานไอสัตว์
ไอ้สตางค์มาเร็วๆ ไปไหนวะ
อะไรผมจะกลับเต็นท์
อ๋อโอเค
ของเก็บ
โอ้ย
ไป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 ดู area ไปวนรอบ area เฉย
แย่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 
ๆเนี่ย
วนรอบ area แต่ไม่เข้า area ใช่ไหม
ไม่
กลัว
เออ
เข้า
เราจะปล่อยให้คนเข้า
กูอยู่หลังรถนี่กูกลัวนะเนี่ย
เอ้ยอย่าไป
แม่งทั
เอ้ย
บแม่งไอ้สัตว์
นาวิกเหรอนาวิกเหรอ มีคนอยู่นาวิกไอ้แก๊ง JSP อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเก่งเขาเก่งเลยเขาเก่ง
เจอฮอทีดับเลย
โอ้
เอ้ย
ย จะมี
จะดึงอีกนานไหมเนี่ย
โอ้เซิร์ฟนี้มัน ping เยอะจริงๆเลย
เหลือมึงอะดึงไอ้สัตว์
ถุย <laughs> ก็ขณะนี้เวลา
ย่าเลยเหี้ยอะไรเขาเนี่ย
6:24 นาที
บ้ายะ แล้วใครมาทำนาตรงนี้วะเนี่ยไม่มีน้ำอีกมึงปลูกไงของมึงเนี่ยหญ้ารกหมดแล้วเนี่ย
สปัด
เฮ้ย เฮ้ย UFO
อะไร
อะไร
UFO
อะไรคุณพูดอะไรคุณเป็นอะไร
เนี่ย UFO
ห้องไอ้เหี้ยไม่ต้องดึงเอ้ยจะตกน้ำ ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยมันไปไหนออกมาแล้ว ไปกลางน้ำ
What does the fox say?
โอ้ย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 
I hear
ไอ้เหี้ยกดนั่งแล้วมัน ตายแล้วโอ้ย หนูใจล้ำไป เกือบตายแล้วกู
เฮ้ยคิลเลอร์เราไปกันก่อนเถอะ
เออไปวนรอบ area กันดีกว่า
ไอ้รอกูด้วย อย่าทิ้งกู
มึงไปไหนของมึงอะ
ต้อง
เออรอไอ้ฟุกก่อน
สตาร์แน็กสตาร์แน็กไอ้ซีแซดแม่งมี8กระบอกกันในเต็นท์อะ
อย่าทิ้งกูเลย
เอาบิ๊กฟูดป่ะบิ๊กฟูดอึดดีอะถ้าใครยิงจะได้ไม่เป็นไร
โอ้ยเหี้ยอย่าเอาเลยรันทด รันทดพ่อไอ้เชี่ยฟุกเนี่ย
กูมึงให้กูขับปะล่ะ กูขับได้กูขับแล้วเนี่ยกูเครียดออกเกมอ่ะ
มึงดึงเล่น มึงดึง มึงดึงเล่นไอ้สัส
ไป
โอเค มึงเตรียมมึงกอดดีใช่ไหม เฮ้ยไม่เสียงมันแปลกๆว่ะ
เสียงอะไรอะ
ซูเปอร์จีทีมันแปลกๆขึ้น
เออว่ะ
เดี๋ยวเนี่ย
ไปวนรอบ area สักพักนึง
อันนี้คือตุ๊กตาหน้ารถนะครับหรือหลังรถ
หลังรถไอ้สัตว์มึงเคยเห็นไหมเสาสัญญาณที่เขาปักเอาฟังวิทยุอ่ะมึง
ต่อสัญญาณหาไฟฟ้า
คล้ายๆเลยนะ ก็ใช้ได้อยู่นะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
รถใครวะ
โอ้โหหน้ากู
กูหลำ
หน้ากูเลย
เฮ้ย UFO อ่ะ
ไหน
เดี๋ยวละไปเถอะ นี่ครับก็ทะเลทรายจะมีต้นไม้มาไงยังไม่รู้ มันปลูกได้ไงวะ
วนรอบ area เนี่ย area 3.1อัปเดตนะคะ
ใครเอ้ยคน มึงไม่ต้องยิงกู
เพราะว่าคนมันใส่เสื้อแบบนี้เหรอครับ
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไอ้สัตว์
ไม่ใช่โอ้คนบ้าใส่เสื้อแบบนี้
ซีเจไงซีเจ
อันนั้นคือเจ้าของเกมนะ
อย่าบอกนะ
จะเข้าไปไหม เพราะข้างนอกมันมองไม่เห็นมันรก
เออ
มึงลืมเสาสัญญาณป่ะ
ว่าไม่เข้าไปดีกว่า
ไอ้เหี้ยลืมกูมาเต้
ฮะอ้าวแล้วใครอยู่บนหลังรถกูเนี่ยใส่ชุดทหาร
เอ้ย มึงเป็นใคร
ไอ้ตาเจ็บเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนคน้
โอ ยอย่ายิงอย่ายิงไอ้
มึงเป็นใคร
อ้าว อ้าวมึงใส่ชุดทหารเหรอเนี่ย
เปลี่ยนชื่อแล้ว แต่ชุดนี้ต่างหาก
เอ้า
อ้าว
เรื่อยแล้ว
อ้าวแล้วใครใส่ชุดทหารตะกี้
มึงจะไปเห็นแล้ว
เฮ้ย
ผีหลอกกูเปล่าวะคิวเลอร์
เออว่ะผีหลอก
เฮ้ย
เอา
เลย
เราโปรโมทเสร็จยัง
ไปดี หลุดอีกแล้ว
อยู่ใน area รอแป๊บนึงอยู่ใน area รอ
ไอ้
เอ้ยเมื่อกี้อะไรวะเมื่อกี้มันคือใครวะ
ว่าคือใครใส่ชุดทหาร
แอเรียผู้โลกโลกนะ
แล้วใครจะไปรู้ล่ะ
เอ้ยเจ๋งดี
วันหลังก็ดูชื่อกันหน่อยก็ได้ว่า
รู้ตึกถล่ม
เออเนี่ยไอเนี่ยมันมีเหมือนเซิร์ฟนั่นเลย
เหมือนพิพิธภัณฑ์อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรพิพิธภัณฑ์เมืองร้างเมืองร้าง
พิพิธภัณฑ์ปานแจ้
ปาเจแม่งยกกว่าเดิมอีก
ในจังหวัด Don't Skip นะครับก็ เออป้าพ่อพวก
บวกแม่ง
โอ๊ย
โอ้ยนานรถพัง
ไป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 เดี๋ยวกลับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยบ้านใครวะเนี่ย
บ้านกู ไม่ใช่ละ
รอ
ใช่เหรอ
เฮ้ยสาดน้ำไม่มีน้ำ
ลองดูไหมลองดูไหม
ไม่ดูไม่ดูไม่ดูไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีอะไรแน่นอน
ต่อสัญญาณนะกำลังหาสัญญาณคลื่นที่ดีมาคุยกัน
เฮ้ยมีรูเข้าด้วยจอดรถแต่ เออดีว่ะ
ออกไปเถอะ
สรุปแม่งทำมาทำไมวะเนี่ย
เออแล้วทำไมไม่มีซอมบี้เลยวะ
มันเอาออกแล้วพี่เอาออกแล้ว
เอาออกทำไมวะ
ก็ไม่รู้สินะ
เอาเล่น GTA ออนไลน์
ไอ้เหี้ยหัวกู เอ๊ะติดกาตาช้างครับ เอ๊ะใครอยากซื้อกาตาช้างได้ที่เซิร์ฟนี้นะครับ
เอ้ยฟุกอยากเล่นชิงช้าสวรรค์ไหมขึ้นบนนั้นดิ ชิงช้าสวรรค์
โอ้ไม่บอกไม่รู้ไปเลยครับไปเลยคุณพระสวัสดิ์ ไปเลย
มันขึ้นยังไงวะ
อ้าวขึ้นไงวะเนี่ย เฮ้ยอยาก ขึ้นไงวะ
ฉันก็ไม่รู้สินะ
อ๋อ อ่ะขึ้นตรงนี้
ขึ้นตรงไหนขึ้นตรงไหน
นี่
อะไรมัน ไหนว่ามันขึ้นยังไงของมันนะกูจะขึ้นมันเดี๋ยว
กำลังรูดเสาอยู่รูดเสามันรูดเนาะเราก็รูดเสา
โอ้ยสัส
รูดเสา โอ้เหลือก็70
อ้าวเอนเดอร์เกรย์สไนตก
เด็กเลย
ไหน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  เอ้ยอาหารลืมอย่าซื้ออาหารแป๊บ
รวยเหรอ
ด้วย
ปะคิงคิวเลอร์ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เราไป area กัน
ไปมาแล้วเนี่ยอ้าวติดหัว
เฮ้ยรอด้วย
เอ้ยฟุกติดหัวว่ะ
ไปเจอกันแอร์ไปเจอกันแอร์เดี๋ยวไปอยู่แอร์
เอ้ยฟุกทำไมมึงบักเข้าไปอ่ะ
เฮียบัก
ไอ้ตีดตีดตีด อ้าวเฮีย
เอารถมา
เจอกัน area
เราเอาไงดีวะ
อ่ะปักให้
ไปแอร์จะขับมาทำไมตรงนี้เนี่ยฮะ
เฮียพกติดเฮียพกติด
ไม่ใช่แล้ววะ ไม่ใช่แล้ววะ
ไปแอร์ไปเร็วไปแอร์
กูสับปักรถให้
ติด อ้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหลือจะออกได้แล้ว
กดขึ้นรถดิกดขึ้นรถกดขึ้นรถ
เอ้ยได้แล้ว
เอ้ย
เอ้ยเอาได้แล้ว
ก็ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ไอ้โอ้ยติดหัวโอ้ยติดหัวติดหัว
มึงก็อ้อมดิควาย
ติดหัวเออก็ทำแบบนี้เอาไอ้สัตว์
มันต้องอ้อมไอ้ควาย
ก็วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะก็เดี๋ยวไปเล่นได้คลิปไปด้วยนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยเอาลงขี้เกียจไม่ใช่
ปากเดียจุ๊บจุ๊บ
มาหาตังค์เถอะ
เออไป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 
ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณที่รับชม
วิ่ง จุ๊บจุ๊บ
Touch will make me in love, no faking. I can't control myself, you know I'm never getting up. No, I'm never getting up. No, I'm never getting up.